พี่หลงพี่หลงพี่หลงพี่เราพี่เรา มาหนีเลยมาให้คนขี้ดื้อเลยเอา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  เอาพี่หลงพี่เรามาให้คนขี้ดื้อเลย เออเออคนโอ้โอ้โอ้โกรธเอาเจ้าหมุนเร็วเออหมุนหมุนหมุนเออโอ้นอนไปด้วยหมุนไปด้วยโอ้โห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  สุดยอด สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับต่อจากคลิปที่แล้วครับ กลับมาอีกครั้งครับรู้สึกว่าจะคึกมากเลยจะมาถ่ายให้แม่แม่ชมกันนะครับ โอ้โหโดนฝนแล้วคึกต่อครับ โอ้เบิ้งเกลือเบิ้งโซ่เพิ่นหมึกย่างเงาเนาะ โอ้ นั่นไหนเนี่ยมองแล่เล่นดีแต่เจ้าอุ้ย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  บนอีกแล้ว โอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ดูครับดูครับ จอมบนของเราครับ อุ้ยอุ้ยไปดึงไม้เงี้ยกันเจ้าเอ้ย โอ้ย คุณคุณแฮ่แฮ่แฮ่ แฮ่ ไปเลยไปเลย ไปแม่ไปแม่พี่ปื้มฟาดได้นี่ไปแม่ ไปแม่ไปเลย ไปเลยโอ้โหไม่กลัวด้วยโอ้โห อุ้ย อุ้ย พี่หลงพี่หลงพี่หลงพี่เราพี่เรา มาหนีเลยมาให้คนขี้ดื้อเลยเอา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  เอาพี่หลงพี่เรามาให้คนขี้ดื้อเลย เออเออคนโอ้โอ้โอ้โกรธโกรธเอาเอา โอ้โอ้โอ้ <laughs> ซนจริงๆนะครับเจ้า ก็ได้เล่นแบบสบายนะครับร้อนมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับร้อนมาหลายอาทิตย์แล้วมาหนาวช่วงสองวันนี้นะครับก็น้องก็จะมีความสุขหน่อยนะครับแม่ ดูดูดูเอ้ย เอ้ย เอ้ย มานี่มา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  พี่หลงมานี่เร็วพี่หลงมาหาจันเจ้าหน่อยเร็วมาหาคนขี้ดื้อหน่อยเร็วดูครับดูครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานี่มานี่มา โอ้หายคึกแล้ว ได้กินหายคึกเลย โอ้โห ของกินเนี่ยสยบทุกอย่างจริงนะครับแม่แม่ โอ้โห ของแท้ของแท้ ของกินทำให้คนหายโกรธดูครับบ้านนี้คึกอยู่ดีๆหิวพอกินปุ๊บเงียบกริบเลย เดี๋ยวเราก็จะ ถ่ายให้ชมเลยครับตอนนี้ฝนฝน ฝนลงเม็ดนะครับเริ่มเป็นเม็ดใหญ่ขึ้นแล้วนี่นะครับดูจากน้ำนี่ล่ะโอ้นี่นะครับ ไปคุณเจ้าก็อยู่นี่แหละเล่นน้ำพี่ดาวก็เล่นน้ำอยู่นู่นเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยางมาเอาอย่างเดียวนี่ เอ้ย เดี๋ยวเอาของมาให้กินก่อนนะครับผมอุ้ย อุ้ยอุ้ย อ่านะครับผมตอนนี้ ก็เมื่อกี้ฝนลงเม็ดหนักเกินไปนะครับเนี่ยเริ่มตกแล้วก็เลยว่าพาจันเจ้าเข้ามาข้างในดีกว่านะเพราะเลยไม่พาเข้ามาแต่พี่ดาวไว้ข้าง ยังไว้ข้างนอกอยู่นะครับ พี่ดาวยังเอาไว้ข้างนอกอยู่เพราะว่าพี่ดาวน่าจะมีภูมิคุ้มกันอยู่ตอนนี้ก็จะ ปาดแตงโมไปให้น้องๆกินกันนะครับได้ผ่าแล้วมันไม่ยังไม่หมดจะเอาไปให้แม่แป้งด้วย แต่เอาไปให้น้องสาวก่อนนะครับผม อ่ะ นะครับผมก็จะได้ใส่ยาให้น้องจันเจ้าด้วยพอดีเลย นะครับแม่ๆครับนี่ ไม่ใช่ยานะครับวิตามินครับวิตามินซี เห็นไหมแม่ซีว่ามันไม่ใช่ยา <laughs> แต่มันก็บำรุงน้องๆนั่นแหละครับเสริมภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานนะครับ อันนี้มันเป็นฝนแบบฝนที่พ่อเลิน พาเล่นแต่ก่อนมันจะเป็นฝนหน้าฝนนะแม่แม่แต่อันนี้มันเป็นฝนหน้าแล้งมัน เขาเรียกเหมือนเป็นพายุเนาะเขากลัวภูมิต้านทานน้องสู้ไม่ไหวนะครับแม่แม่ เราก็เลยย้ายน้องเข้ามานะครับ เอา เฮ้ย เดี๋ยวเอายาให้น้องก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาหมุนนนดนหมุนนนดนยังไงได้กินเอออู้ เสียง เม็ดแรกแล้วนะครับ วิตามินซี นี่ โดนฝนเสร็จเสริมภูมิต้านทานต่อเลยกินวันละสองเม็ดนะครับน้องจันเจ้าส่วนน้องดาววันละห้าเม็ดหรือเปล่าน้องถ้าจะไม่ผิดนะครับ <laughs> น่าจะวันละห้าเม็ดนะ เอาหมุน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 เดี๋ยวจบโอ้โหจบโอ้โหจบโอ้โหจบโอ้ เอาหมุนอีกก่อนหมุนอีกทีนึง หมุนนานๆเลยเวลาเต้นหมุนไปเปิดเพลงแล้วก็เต้นด้วยดึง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 เออไม่เอา เอาดึงเอาหมุนดึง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  ก็ให้น้องกินอยู่นะครับแม่แม่ครับมันก็ต้องให้น้องฝึกไปเรื่อยๆบางทีน้องหมุน หมุนอ่าเขาเรียกอะไรหมุนได้แป๊บเดียวก็ให้น้องหมุนใหม่นะครับแม่แม่จะได้ น้องจะได้ชำนาญเนาะถ้าเรา ปล่อยให้น้องทำหมุนทีละนิดแบบนี้น้องก็จะไม่ทำนานนะครับ ได้ซ้อมน้องไปด้วยเอาหมุนโดนๆหมุนโดนๆดึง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  เอาเอาไปพี่ปื้มไปให้พี่ดาวก่อน พี่ดาวก็ต้องโยนเอานะครับผม เพราะเลิน กินข้าวอยู่เอา มีการเครียดกันเกิดขึ้น ขอขอขออ้วนขอขอควัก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 เออลำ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 โอ้โหเอาควักควักควักเร็วควัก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 ขอขอขออ่ะครับเสียง เอ้ยขออนุญาตโยนนะครับแม่แม่ครับ ขออนุญาตโยนเด้อ เดี๋ยวไม่ต้องอธิบายด้วยทำไม เพราะผมไม่ได้อยู่กับน้องดาวมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนน้องจันเจ้านะครับ แล้วด้วยเหตุผลน้องดาวเป็นช้างพายด้วยก็จะเข้ายากนะครับแม่แม่โอ้ยแตก ครับต้องขออภัยนะครับที่โยนขออภัยจริงๆเด้ออย่าดราม่ากันเด้อแม่แม่ครับ ก็อยากให้น้องกินนั่นเลยครับแม่แม่ครับแต่ผมป้อนไม่ได้นะครับ เพราะผมไม่ได้เข้าน้องแต่เด็กๆแล้วก็ มาอยู่กับน้องดาวประมาณสองสามขวบนะครับ แต่แล้วเข้าไม่ได้เลยมันเหมือนแบบไม่ถูกชะตากันนะครับน้องดาวไม่ถูกชะตากับผมอะไรเนี้ยถ้าอยู่ในกกหลักนะครับถ้าอยู่ข้างนอกผมก็เดินข้างได้ปกติบางวันฝึกฝึกล่อท้องฝึกอะไรได้นะครับต่างๆแต่ว่าถ้าอยู่กกหลัก เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับแม่ๆต้องขออภัยแม่ๆนะครับที่เรื่องโยนนะครับอย่าดราม่าผมเด้อ ไป กินแค่นี้น้องอ้วนเอาอีกชิ้นหนึ่งเอา ปืนจะไปให้แม่แป้งกินชิมด้วย เอาไป อี เอาแม่แป้งก่อนเจนเจ้าเอาแม่แป้งสองชิ้นพอนะ นี่ ส่วนพี่เดือนให้ลุงดำจัดการจ้าเสียง เสียงดีดี เสียงดีดี <laughs> หยอกหยอกหยอกกินโหลดกินโหลดเพื่อนจ้าแล้ว เออเขาเออเขาขอเสียงแม่แป้งเมื่อไหร่ขอเสียงหนู เฮ้ย เอาเอาหนูนอนลงเอานอนลง ไม่ใช่นะแน่แน่เอาเอาเอานอนลงเร็วแกบลง นอนลงไม่ใช่ นอนนอนไม่ใช่นอนลง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยโอ้ยโอ้ยลืมหมดแล้วนอนลงเออเออนะเออนอนลงดิเออเอออันนี้แหละเขาเรียกนอนเออ เอออย่าลืมสิโอ้โห เจ้าขี้ลืมจริงๆกันเจ้าเอาโอ้โหโอ้โหนอนเลยพี่ปื้มป้อนเอานอนเลยฮะไม่ต้องลุกนอนลงดิ นอนลงดิพี่ปื้มจะป้อน แกบลงดินอนลงโอ้โหนอนไปด้วยหมุนไปด้วยเออโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาหมุนหมุนหมุนเอา เอาเจ้าหมุนเร็วเออหมุนหมุนหมุนเออโอ้นอนไปด้วยหมุนไปด้วยโอ้โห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  สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้กระดึบมาเอาแตงโมด้วยเอาเอาหมุนหมุนหมุนเอา นอนไปด้วยหมุนไปด้วยโอ้ยโอ้โหไม่ได้หมุนแล้วทีนี้เอา เอาเอา เอาหมุนหมุนหมุนเอาโอ้นอนไปด้วยหมุนไปด้วยโอ้โหหมุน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 โอ้โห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  สุดยอดครับสุดยอดนะครับ โอ้โหน้องสาวใครเนี่ย ทำได้สุดยอดจริงๆมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆแม่ๆเอานอนลง นอนลงดิไม่ใช่แกบลงแกบลงเร็ว ไม่ใช่ไม่ใช่เออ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 นอนลงดินั่งลงดิโอ้โหโอ้โหเท่มากเหมือนพี่ดาวเลยเอานอนลงดิ แกบลง เออเออ เอาหมุนหมุนมันด้านนี่หมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุนดิดิเออเอาหมุนหมุนหมุนโอ้ เอาเอาเอา เอา อ่ะ ดูนะครับ เอานอนลงนอนลงดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ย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  นอนลงนอนลง แกบลงเร็ว แกบลง ไม่ใช่ แกบลงเร็วเร็วแกบลงแกบลง แกบลงดิเอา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  โอ้โห บอกอย่างหนึ่งเห็ดอย่างหนึ่ง ไม่นั่ง เอ๊บ เอานะครับแม่แม่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับช่องพังจันเจ้า by ปลื้มปอนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่แม่ครับสวัสดีค่ะจ้าสวยจ้าสวยเร็วเร็ว เย้โมเมนอุ้ย จ้าสวยเอาเอาหลอกง่วงมาแล้วเสียงโอ้โห อยากโชว์อ่ะโอ้โหโอ้โหนอนไปด้วยหมุนไปด้วยโอ้โหโอ้โห